สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะเรามาทำเป็นคลิปแรนดอมสุ่มสำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้จะด้วยความบังเอิญหรือว่าความตั้งใจกับคำถามแรนดอม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือต้องการอยากจะสื่อสารต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะหรือว่ามีอะไรที่ท่านต้องการอยากจะให้คุณทราบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Gypsy By Kru Ai ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูดวงกันเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณค่ะโอเค เดี๋ยวขอเริ่มจากเป็น Oracle Card ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ใบที่1ค่ะ สำหรับสิ่งแรกนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากที่จะสื่อสารนะคะก็คือว่าในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่า คุณจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์นะคะหรือว่าจะต้องมีสติให้มากๆเลย อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะบางคนอาจจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานนะคะช่วงนี้เนี่ยก็ มันมีความรู้สึกว่าปัญหาที่อยู่ในใจมันยังไม่หมดไปนะคะดังนั้น ใบแรกเลยนะคะก็คือต้องการอยากจะให้คุณปล่อยวางแล้วก็ทำสมาธินะคะดังนั้น อารมณ์ของคุณในช่วงตอนนี้เนี่ยแน่นอนคุณอาจจะมีอารมณ์โกรธ แค้น ไม่มีความสุขนะคะหรือจะด้วยอะไรก็ตามแต่นะคะในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องผ่อนคลายนะคะหรือเรียกได้ว่าใจเย็นๆเนาะ อะไรที่เข้ามากระทบนะคะลองพิจารณาดูก่อนอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้เหมือนไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณ อยู่นิ่งๆนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรเลย ค่อยๆคิดนะคะไต่ตองให้ดีวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่า ทุกอย่างที่ท่านกำลังจะให้คุณน่ะคือความ มั่นคงหรือว่ามีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในภายภาคหน้าอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยในสิ่งที่คุณทำเนาะไม่ว่าคุณน่ะจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นไป ในตอนนี้ แต่ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะเพราะว่าในภายภาคหน้าเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ท่านคอยดูแลช่วยเหลือนะคะแล้วก็ จะประทานความสำเร็จความเข้มแข็ง หรือเรื่องอะไรที่มันยากๆนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้น จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะอย่าได้กลัวกับสิ่งที่ อยู่รอคุณภายภาคหน้าก็คือในช่วงเวลานี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกกลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะหรือเรียกได้ว่าอาจจะฟุ้งซ่านเนาะอาจจะคิดนู่นนั่นนี่นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เยอะก็ตามแต่ขอเพียงแค่คุณมีสติกำกับตลอดเวลานะคะทำอย่างไรก็ได้หรืออาจจะกลับมาสวดมนต์ นั่งสมาธิเล่นโยคะออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เราแบบ อยู่กับตัวเองนะคะ หรือทำให้เรารู้สึกสงบเพราะว่าในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญเลยหรือว่าเป็น keyword สำคัญน่ะคุณจะต้องนิ่งเนาะแล้วก็ทำอะไรก็ตามแต่จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดนะคะ โอเคเรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ ใบที่3คุณมีตาที่3อยู่แล้วนะคะเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากจะรู้คำตอบ เนี่ยตัวคุณสามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือได้นะคะ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะหรือพยายาม อย่าทำสิ่งไม่ดี <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่า คุณจะรู้คำตอบดีที่สุดว่า สิ่งไหนที่คุณต้องการนะคะหรือว่าคำตอบอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังหาอยู่ในตอนนี้ คำตอบอยู่ภายในใจของคุณนะคะเพียงแค่คุณทำให้สมาธิเกิดแล้วก็ลองสื่อสารนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือดูคุณจะได้คำตอบแบบน่าอัศจรรย์ใจเลยนะคะโอเคเรามาดูไพ่ใบต่อไป ขอให้โปรดเชื่อมั่นนะคะว่าในอนาคตที่รอคุณอยู่อ่ะเป็นแสงสว่างสีทองอำไพแบบนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันคุ้มค่ากับการที่คุณรอคอยคือตอนนี้ ในสิ่งที่รอคอย อยู่มันอาจจะช้านะคะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่มีความหวังแล้วท้อแท้ใจนะคะ ปล่อยวางไม่ต้องไปคิดอะไรลบไปก่อนนะคะพยายามแบบมองโลกในแง่บวกเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือบอกแล้วว่า คุณเชื่อหรือเปล่าว่าในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านี้ มีสิ่งที่สมควรที่คุณจะได้รับ หรือว่ามีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ โปรดจงเชื่อมั่นนะคะ ว่าในอนาคตที่คุณกำลังได้เจออะค่ะ มีสิ่งที่ ดี มีสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ คุณมีเขาเรียกว่าคุณคู่ควรที่ได้รับสิ่งที่ดี สิ่งที่มันโอเคอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้อง เปลี่ยนทัศนคติด่วน หลายคนนะคะ มีลักษณะความคิดที่ลบ ท้อแท้ใจ ทุกคนท้อแท้ได้นะคะ แต่เราจะต้องเข้าใจนะคะ ในสาเหตุที่เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะให้คุณเปลี่ยนพลังงาน ใครที่คิดลบ ใครที่ไม่มีแรงใจนะคะ ขอให้คุณได้เปลี่ยนนะคะ ได้เปลี่ยนพลังงาน คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าคุณจะ มีองค์ใดอยู่ก็ตามแต่นะคะ ที่คุณเคารพอยู่เนี่ย ท่านคอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณผ่านสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างแน่นอนนะคะ และก็จะต้องพยายามคิดดีคิดบวกเนาะทำดีได้ดีนะคะ ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร ในการที่ ในทุกๆอย่างนะคะที่คุณสงสัยเนาะไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะมีความสงสัยว่า ทิศทางที่คุณประสบพบเจออยู่เนี่ยทางออกของปัญหานั้นคืออะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ในเร็วเนี้ย คุณอาจจะได้รับคำตอบนะคะจากบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณก็สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างได้เป็นอย่างดีนะคะขอเพียงแค่คุณแบบมีความกล้าหาญแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองพยายามแบบคิดบวกนะคะและอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกำลังนำความโชคดีนะคะเข้ามาให้คุณแล้วแต่ตัวของคุณนั้นจะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาด้วยนะคะ สำหรับไพ่ใบที่2ขอให้คุณปล่อยวางเนาะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้จะพูดถึงในเรื่องของความรักด้วยแหละไพ่ใบนี้เนี่ยสำหรับใครนะคะที่โสดเนี่ยต้องบอกว่าการรอคอยของคนโสดถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของความรักหรือว่ากำลังรอคอยการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนโสดต้องการอยากที่ได้เจอใครอ่ะคุณก็มีโอกาสนะคะที่จะเจอความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณแบบไม่คาดหวังเนาะมันเป็นลักษณะที่คุณเหมือนกับอาจจะแบบหมดศรัทธาในความรักแล้วนะคะ พอคุณเข้ามาดูเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกคุณว่าบางคนน่ะเครียดในเรื่องของความรักนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ต้องหมดศรัทธา นะภายในอนาคตใกล้ๆเนี้ยคุณอาจจะได้เจอกับความรักที่คุณไม่คาดหวังหรือใครที่รอคอยการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งแล้วคุณมีความรู้สึกว่าหมดหวังละไปต่อไม่ได้แล้วนะคะมันอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวดังนั้นสิ่งดีๆเรื่องที่หนึ่งนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะบอกเลยก็คือว่าใครที่ทุกข์ทรมานในเรื่องของความรักนะนับจากนี้ไปเนี่ยอนาคตจะสดใสมากๆเลยหรือแม้กระทั่งใครที่เครียดในเรื่องของการงานการเงินหรือทะเลาะกับใครอยู่ก็ตามแต่หนทางข้างหน้าเชื่อใจนะคะเชื่อใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณนั้นได้พบเจอกับทางออกของปัญหานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอ้ยความรักคุณดูสิไพ่ใบนี้ capture ดีไหมนะคะเราพูดถึงในเรื่องของการที่คุณแบบ อาจจะหมดหวังไปแล้วเนาะแล้วคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะขอเพียงแค่คุณฟังเสียงของหัวใจนะคะแล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขมีความสดใสนะคะเพื่อที่จะต้อนรับความรักที่กำลังจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเวลาที่ความรักครั้งนี้เข้ามาเนี่ยคุณจะไม่ทราบเหตุผลเลยว่าทำไม เขาถึงกลับมาหรือว่าทำไมคุณถึงได้เจอกับเขาคนนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าในรอบนี้ท่านกำลังจะประทานนะคะให้ความรักที่มีปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้เข้าที่เข้าทางเนาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานะอะไรก็ตามแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยอย่าได้โทษอย่าได้น้อยใจนะคุณอย่า ไปพยายามคิดลบนะคะแน่นอนกว่าที่จะมาถึงวันนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกท้อแท้ใจละไม่คาดหวังไม่อะไรแล้วนะคะ แต่มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นและสิ่งสำคัญเลยนะคะตั้งแต่ที่เริ่มดูมาเนี่ยมีความรู้สึกว่า ปล่อยวางจำกัดอารมณ์รบนะคะออกกำลังกายเล่นโยคะนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยทำอะไรก็ได้นะคะให้คุณเกิดความสงบในใจมากที่สุดเนี่ยคุณเป็นคนที่เหมือนมีตาที่สามนะคะ อยากรู้อะไรอยากจะทำอะไรนะคะคุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดสมาธินะคะหรือไม่คุณก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้นะแล้วท่านก็จะบอกให้คุณทราบนะคะอาจจะมาในรูปแบบสัญญาณต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆนะคะหรืออาจจะดลบันดาลให้คุณได้ไปเจอบุคคลหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะที่เขาสามารถเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นะคะเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบคลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะที่ครูไออ่านไพ่มาเนี่ยวันนี้เราก็จะใช้เป็น Oracle Card นะคะแล้วก็มี Tarot ร่วมด้วย สิ่งแรกเลยนะคะ ตอนนี้หลายคนเจอมรสุมเข้ามาเยอะ บางคนโดนในเรื่องของความรัก รักคุด ไม่สมหวังนะคะ หรือเครียด บางคนเจอในเรื่องของการเงินมีปัญหานะคะ หมุนไม่ไหวนะคะ บางคนมีเรื่องของการงานอาจจะตกงานกระทันหัน หรือว่างานที่เป็นอยู่เนี่ยทำเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอยากจะให้เราว่าโอเค อะไรที่เกิดขึ้นแล้วพยายามมองในแง่บวกนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ที่ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ขอเพียงแค่คุณมีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็จงคิดดีคิดบวกนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านไม่ช่วยเหลือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วก็ในฟิวเจอร์อนาคตข้างหน้าเนี่ย ช่างสดใส มีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสไปเลยว่า สิ่งไหนที่มันเป็นปัญหาอยู่ณขณะเนี่ยมันจะไม่มีทางออกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกออกมาแล้วว่ามีทางออก อย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่ง และที่สำคัญเลยเนี่ยเราพูดถึงนะคะในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณไม่คาดหวังเนี่ยจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบค่ะ สำหรับใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานี้นะต้องบอกก่อนนะคะว่ามันก็จะต้องมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นไปในทิศทางมันจะต้องเป็นไปในทิศทางของเรื่องนั้นๆเนาะทุกอย่างต้อง take time ทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่ช่วงเวลานี้มีความรู้สึกนะคะว่า กำลังคลี่คลายละนะคะเรื่องราวที่คุณเจอไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกหนักหนาต่อไปนี้เนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะคะมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวมีความโฟลว์มากขึ้นทุกเรื่องจะผ่านพ้นไปได้นะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ช่วยเหลือคุณนะคะอะไรที่มันแบบยากๆเนี่ยต่อไปนี้คุณจะได้เจอคำตอบแล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักOracle สักหนึ่งสำรับนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เป็น Moon Queen of the Moon Oracle เพิ่มเติมให้นะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มี power มากเลยนะคะดังนั้นไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะไรเนี่ยโปรดจงมั่นใจคุณสามารถทำได้แน่นอนนะคะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแล้วนอกจากนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อนข้างจะมีความรักนะคะแล้วก็มีความเมตตาคุณท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆนะคะถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรนะขอให้คุณได้ลงมือทำได้เลยนะท่านคอย support ดูแลคุณอยู่นะคะ หลายคนมีความเศร้านะคะ กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ เครียดนะ บางคนเครียดเนี่ย ช่วงนี้คุณเครียดจริงๆด้วย แต่อยากจะบอกว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ความเครียดตรงนี้กำลังจะหายไปแล้วนะคะ คุณเห็นไหม จากตอนนี้นะคะ ความคิดของคุณอาจจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้สีน้ำเงินสีเทาเนี่ย อนาคตของคุณเป็นสีทองนะคะ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำลังจะยืดหยุ่น กำลังจะมีความราบรื่นละนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออยากจะบอกว่า บางคนอาจจะมีความทุกข์หนักก่อนหน้านี้ ดังนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยแบบสุ่มนะ ความทุกข์ของคุณกำลังจะหายไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับต่อไปนี้ มีแต่ความโชคดีมีความสุขนะคะ และที่สำคัญจะต้องยึดมั่นในความดี พยายามอย่าเป็นคนคิดลบนะคะ อย่าลืมว่าความคิดของคุณมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตมากเลย คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะคะ และสิ่งที่เราเปิดมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะมีความเมตตาในตัวคุณนะคะ ก็คือ คอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอน และจงโปรดมั่นใจว่าอนาคตมีเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่ และคุณสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ เพราะคุณเป็นคนเก่ง และคุณก็เป็นคนที่คู่ควรกับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะคะ ดังนั้นจะต้องรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คอยเคียงข้างคุณนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่ต้องการอยากสื่อสารให้คุณได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยละกันเนาะ ขออีก2ใบนะ ชัดเจน ต่อไปนี้คุณจะได้รับความจริง ความชัดเจน ความสำเร็จ ความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน พยายามอย่าใจร้อน คุณจะต้อง control อารมณ์ของคุณให้ดีนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่คุณหาคำตอบไม่ได้ สิ่งไหนที่คุณรอคอย ในไม่ช้านี้ คุณจะได้รับคำตอบนั้น คุณอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องการอยากจะทราบคำตอบบางเรื่อง ต้องบอกว่าท่านกำลังจะให้คุณได้รับรู้นะคะ คุณจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง จะเข้าใจได้อย่างชัดเจน และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง อะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้มันจะหายไปนะ มีความดี มีความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ Communicate Clearly เนี่ย คือต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ความทุกข์ของคุณมันกำลังจะหมดลงไปแล้ว คุณกำลังจะได้รับความเข้าใจนะคะ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอน ขออีกหนึ่งใบนะ ตอนแรกนะที่ไพ่ขึ้นมานะก็จะเป็นเหมือนในเรื่องของการบอกกล่าวเนาะว่าคุณจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรจะต้องใจเย็นๆนะคะอย่าไปคิดลบขจัดตรงนี้พอเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้เนี่ย หลังจากที่คุณได้ฟังคลิปนี้หลายคนก็มีความสงบในใจมากขึ้นเนาะแล้วก็เริ่มมีความรักตัวเองและคิดบวกมากขึ้นนะคะขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นศรัทธานะคะเชื่อมั่นศรัทธาท่านหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือตรง เนี่ยที่คุณเคารพนับถืออยู่ในตอนนี้นะคะจะแสดงบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รับรู้แล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลคุณอยู่แล้วนะคะโอเค มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับการ healing นะคะหรือว่าฟื้นฟู คุณกำลังจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่หรือเรียกได้ว่า มันเป็นเหมือนการ renovate อะมันเป็นเหมือนการแบบ recovery คือมันเป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านจากเรื่องแย่ๆคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีแล้วนะคะดังนั้นใครที่มีความทุกข์ทรมานก่อนหน้านี้ที่ได้บอกไปเนาะ ในห้วงเวลานี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะคะคุณกำลังจะเปลี่ยนจากเรื่องร้ายๆแล้วก็มีเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่ในอนาคตนี่เห็นไหมทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เหมือนเป็นการมาตอกย้ำนะคะว่าลองกลับมาอยู่กับตัวเองกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่งสมาธิดูนะคะและคุณจะได้รู้เลยว่าการที่ใจของคุณสงบมากขึ้นหรือคุณปล่อยวางจากบางเรื่องได้มากขึ้นคุณจะเริ่มเห็นแนวทางของปัญหานั้นและสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะหรือมันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณกำลังจะได้ มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอะไรที่มันหนักอะไรที่มันแย่มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะถือได้ว่าตั้งแต่ต้นที่เราดูอะค่ะก็มีเรื่องราวแบบดีๆเกิดขึ้นนะเดี๋ยวขอแถมอีกสัก2ใบนะคะจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวขอแถมสัก2ใบเนาะเดี๋ยวดูว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ บอกอะไรเพิ่มเติมนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเรื่องเด่นน่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะบางครั้งคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักอาจจะหมด เขาเรียกว่า หมดหนทางหรืออาจจะยอมแพ้ในโชคชะตาหรืออะไรก็ตามแต่เนาะแต่เรามาดูในคลิปนี้นะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่ามันจะ มีเรื่องราวที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นความรักแบบเหมือนที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะขอเพิ่มเติมอีก2ใบนะคะ คุณกำลังจะได้รับการปรับความเข้าใจกันนะคะ ความรักในครั้งนี้จะนำซึ่งความเมตตา ความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็คุณทั้งคู่ที่มีปัญหากันเนี่ยจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือเรียกได้ว่าคนรักเก่ามีโอกาสจะ return กลับมาสูงมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมนะคะ คุณจะมีการ ปรับความเข้าใจกัน อะไรที่ทะเลาะกันขัดแย้งกันเนี่ย ในห้วงเวลานี้หรือว่าคุณอาจจะเคยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้เขาคนนั้นกลับมาและจะได้กลับมา ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงซึ่งคำขอของคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานให้คุณและเขาได้มาเจอกันแบบบังเอิญนะและก็มีการเคลียร์ใจกันสุดท้ายก็จะคืนดีกันได้นะคะอันนี้สำหรับใครที่รอคอยคนเก่าแต่ถ้าคุณยัง โสดนะคะแล้วคุณแบบอยากจะมีความรักอะไรเงี้ยโสดมานานแล้วมันก็มีโอกาสนะคะที่จะได้พบเจอความรักแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเคยไปขอไว้เนาะว่าขอให้เจอกับ ความรักที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะโอ้นี่ไงเห็นไหม ความรักที่เกิดขึ้นตรงนี้อะค่ะ มันเป็นความรักที่คุณมีความ เขาเรียกว่าแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเหมือนกันนะคะ ถ้าคู่กันแล้วอ่ะก็ไม่แคล้วกันพลอยพูดไปหลายคลิปมากเลยนะคะถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับดลจิตดลใจให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ภายในอนาคต มันเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์ของคุณก็เหมือนได้รับการฮีลลิ่งเนาะและทุกอย่างที่มันแบบเป็นปัญหานะคะก็จะได้มีทางออกมีโอกาสกลับมารักกันแล้วก็คบหากัน มากขึ้นหรือว่ารักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและนี่ก็เป็น เรื่องราวเนาะเดี๋ยวขอสรุปให้3ใบนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะเดี๋ยวครูวายขอสรุป3ใบ5ถ้วยนะคะ อย่าท้อแท้สิ้นหวังเลยเนี่ยคำแนะนำ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะคะ จงมองไปข้างหน้าคิดบวกปล่อยวางให้อภัยนะคะอย่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณคำแนะนำแรกเลย จงมีหวังเสมอ อย่าท้อแท้ และสิ้นหวังพยายามคิดบวก คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้นพยายามท่องไว้นะคะดังนั้นเราต้องพยายามคิดแต่สิ่งที่เราอยากได้พยายามคิดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็อย่าท้อแท้สิ้นหวังนะคะ หนทางภายภาคหน้า believe นะคะว่า มีเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่และมันก็เป็นเรื่องราวดีๆจริงๆด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สองเหรียญเนี่ยสองเหรียญนะคะ ทุกเรื่องราวไม่จบมันทุกเรื่องราวเนี่ยมันมีขึ้นแล้วก็มีลงเนาะบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตตอนนี้เรามีแต่ปัญหา คุณเชื่อหรือไม่ว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะกลับจากการที่คุณเครียดแบบนี้คุณจะพบเจอความสุขแล้ว ดังนั้นทุกอย่างนะคะมันมีขึ้นแล้วก็มีลงนะ ถ้าถามถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ ในเรื่องของการเงินการเงินคุณหมุนเวียนมากขึ้น ในเรื่องของสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันกำลังจะผลัดเปลี่ยนไปแล้ว มันจะหมุนเวียนไปแล้ว แล้วสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอนับจากนี้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า มีเรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ ดังนั้นอย่าสิ้นหวังรักตัวเองนะคะ มองคุณค่า ให้ เห็นคุณค่าตัวเองให้เยอะๆนะคะ และที่สำคัญขอจงมีความเชื่อมั่น อนาคตข้างหน้าความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่า มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ รอคุณอยู่ <laughs> รอคุณอยู่อย่างแน่นอน <laughs> นะคะ ดัง คลิปนี้นะคะ ก็ คุณสามารถที่จะแบบคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ แล้วก็ appreciate หรือว่าเห็นสิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่างมีคุณค่านะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ในสิ่งที่คุณต้องการอยากที่จะให้เกิดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าที่อัดมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของอย่ายอมแพ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ตั้งแต่ใบแรกนะคะ จนตอนนี้เนี่ยมองเลยว่าอนาคตอันไกลอะค่ะ คุ้มค่ากับการที่คุณพยายาม คุ้มค่ากับการที่คุณไม่ท้อถอยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แรนดอม นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ คุณสามารถคอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีได้นะคะ คุณคอมเมนต์อย่างไรได้อย่างนั้น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ